นะครับวันนี้เราจะมาจับโปรกันนะครับ อันนี้ครับ สมาคมเด็กแว้น3นะครับ ถ่ายไม่ได้แล้ว12-1แล้ว
Okay, let's go.
ลงครับ
เฮ้ย เสียงมันดังมากเลย
ครับ
ระวังหัวแตก โอ้เหี้ย
ครับ นี่ครับเรียบร้อย
อยู่ปั๊มหรอกไอ้สัตว์
ถ่ายอยู่พี่บอย ผมจะล่อมพวกมันเลย เนี่ย เว้น3ครับ ดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆครับ ความโหดของมันความเหี้ยของโปรนะครับ เอาออกกันไปหมดแล้วครับ
All right, let's move out.
15 แต่2 ก็ไม่มีความหมายนะครับ มันคือแบบว่าต่อไปคือโบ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 นะครับคือ ดูครับดูนะครับเข้าไป นะครับนี่นะครับ ชัดมากครับ
มึงกดตามไปดิ
เฮ้ยมึงเจอกูอยู่ได้ไอ้เหี้ย
Red team win.
ไอ้ฟอร์ม
โอเคครับ ลง YouTube ครับ
แม่งอัดวิดีโอ
ชื่อนี่นะครับเด็กแว้น3นะครับนี่ครับ แคนสมาคมเด็กแว้นนะครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยครับ โอเค ลงเพจ ลงแม่งหมดอ่ะ